สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับ Nissan Navara King Cab Calibre E เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้เบนเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างค่ะ สำหรับ Nissan King Cab Caliber คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม เทอร์โบเดี่ยว ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี สี่ ดวงนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ แล้วก็ในคันนี้นะคะ เบนก็ใส่อุปกรณ์ตกแต่งเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ด้านข้างล้อเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ซุ้มล้อนะคะ คันนี้ตกแต่งเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับหมุดค่ะ แล้วก็มีในส่วนของครอบแก้มให้ด้วยนะคะ เป็นครอบแก้มสีดำด้านค่ะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เป็นกันสาดค่ะ แล้วก็มีในส่วนของถาดรองมือให้ด้วยนะคะ คันนี้ติดสติกเกอร์ให้นะคะ เขียนว่านิสสันนาวาร่าค่ะ สำหรับสติกเกอร์เนี่ยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ เบนมีแบบให้เลือกหลายลายค่ะ ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ เป็นข้อฝาถังน้ำมันค่ะ ด้านท้ายนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็ครอบท้ายให้นะคะ ครอบท้ายขนาดใหญ่เนี่ยทำให้รถของเราเนี่ยดูดุขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลย กันชนท้ายสองสเต็ปนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ก็เลยสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของผ้าใบคลุมกระบะท้ายนะคะ ประโยชน์ของผ้าใบคลุมกระบะท้ายนี่ก็คือสามารถกันแดดกันฝนได้ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เบนก็ใส่ในส่วนของเบาะแคปให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ ให้ความเย็นกระจายทั่วถึงค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมระบบ Cruise Control ค่ะ สำหรับกระจกนะคะ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ก็มีปุ่ม Push Start ให้ด้วยค่ะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ ค่ะ ได้ชมรถกันไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้อนิสสันนาวาร่าอยู่นะคะ ก็เก็บไปเป็นแนวทางในการแต่งรถกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าสนใจนิสสันป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่น้องเบนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้น้องเบนด้วยนะคะนิสสันป้ายแดง by เบญนิสสันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ